หน้านี่
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
<laughs>
สร้างมึงเด็ก
พี่น้อง มื้อนี้ลงมาโนนสูงพี่น้อง
มึงมาอย่าง
มาแต่ตลาดกับแม่น้องเท็นกันเลยแวะโนนสูงต่อพี่น้อง
มึงไปจี้พัวมึงเลยเสี่ยว
มาแต่บ้านบ่าวคง
สวัสดีจ้า
แม่น้องเท็น
สบายดีพี่น้อง
มาตลาดก็เลยผักเศร้าเมื่อยพี่น้อง
จับพาไปหาผัว
พี่น้องพี่น้อง รอรุ่นภาพนี่เด้อ พูนพี่น้อง สาวจ่อยพี่น้อง
นางมีแห้งแล้วฮะ
มันแม่สบายพี่น้องอ๋อสบายดีพี่น้อง
พอมีแห้งนะพี่น้องได้นั่ง ขาดไปเมื่อคืนนี่บ่ได้ไปเพิ่นว่า เป็นยังคือบ่ไปเมื่อคืน
ไปติดตามนะพี่น้องเด้อต้องซับใจ โอ้เจ้า
อื้อ
เป็นงานประมาณเด้
เออ
แต่ที่ผัวสิอันมึง
แทนที่สิฝากให้เมียใหญ่แล้วบอกเมียใหญ่น้ำลาง
เออ
FC ยังว่าสาวจ่อยแทรกหนาปืดปืดมาเจ๊กับเรา
เขาก็ฝากให้ช่อง
สวัสดีพี่น้อง
สำเนียงหน่อยจ้าคุณปืด
นั่งแคทพี่น้อง
มาแต่ตลาดยังพันในบ่หอดเฮือนอยู่
ยังมา
ก็ทำแม่แล้วก็เจ๊ดำพากันเห็นยังเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องบ่ตุกทุกคนทุกหมองทุกคน
บอกอันบอกสาวจอยจะได้ว่าจะขึ้นไปหาแต่ผัวเขาแล้วเด้อบ่เห็นแต่เมียใหญ่เขาตีกันนะว่ะเมียน้อยเมียใหญ่ตีกัน
ช่วงนี้กระแสดังนะพี่น้องเมียใหญ่เมียน้อย
เพิ่นว่าอุ้ยเต็งบ่ได้ไปหลายมื้อเลยเฮ้ย
<laughs> เออบ่ได้ไปฮักบอยบ่คืนดิ
เออว่าป้ามาพอไปอยู่คืนนี่ค่ะว่ะ
ไปเมื่อคืน
เรื่องนี้กำลังดังพี่น้องแน่ในหนังก็กำลังดังชีวิตจริงก็กำลังดัง
เจ๊ด้านผัดประมาณตีก็สื่อได้สิแจ้งจ้าพ่อ
ฮะ ไม่ใส่ ไม่ใส่ เออ
กำลังดังอะไร
เออ
คำบ่ยามบ่เศร้าสิแจ้งจับแม่
อ๋อ ก็จังซั่นแล้วจังเอาอยู่เนาะ
โอ้ย
กะซั่นก็เอาบ่อยู่ได้หยกนี่ กะซั่นก็เอาเขาเจ้าบ่อยู่พี่น้อง
อึดใจแม่เลยบ่เนาะ
ไปมักทางใดก็ไปทางนั้นเนาะ
อืม จังว่าบอกสาวจอย
ชีวิตไผชีวิตมันพี่น้องเลย
เพิ่นว่าอุ้ยเต็งบ่ได้ไปหลายคืนเลยเด้เฮ้ยเพิ่นว่า
ให้ระวังสาวจ่อย
ระวังเด้อเจ้าจ่อยระวังเจ๊ก็เราลงมานำตีหอนเฮือนเด้อ
เฮาน่ะบ่น่ามาเทือนและด่าเฮือนเท่านั้นแหละพี่น้อง
เกาเหลาแจ้งจับมึง
แม่ แจ้งกันเลย
ไปดีมาก
ของมึงน่ะไปหาผัวมัน แต่ผัวมันก็เป็นใจได้ผัวมันพา
ไปทีเดียว ไปทีเดียวพี่
เออ
เป็น
น้องเออไปทีเดียวอะไร
ไป จีมใกล้ๆเถอะ
เจ๊จะตีบ่ได้ได้เจ๊
จีมใกล้ๆนี่
สาเหตุที่จะตีบ่ได้ผัวเจ้า
บอกว่าจะไม่เอาไปเถื่อ
ผัวเป็นใจบ่
เออผัวเจ้าเป็นใจแบบว่าสมรู้รวมคิด
ออกไปเทีเดียว แม่ ไปเทีเดียว
สนตีไปเพราะว่าผัวไปเข้าข้างไม่น้อยสิได้ <laughs> อิ๊ว กระแสนี่ตายนะเฮา
ได้
เอาบอกได้ดีเนี่ยเสี่ยวไปให้หนาซะ
บ่เห็นหนังหน้าเลย FC ว่ะ
เอาแม่อุ้ย
เออแล้วโอ้ยหัวกันล้านๆพี่น้อง
สิบล้านนี่ได้49แหละซ้ำกันกับอีเจดำอ้าว
39 39
เจ้าก่อนทีเดียวกัน
มันก็ว่าไปนะเว้ย
ถ้าไหนจอยมันก็ยังมากอยู่เด้สาเฮ้ย
กูเพิ่มให้ กูเพิ่มให้อีก10
แม่
นะ
39พี่น้อง เพิ่มมาอีก10 นี่เป็น
39
เฮ้ยเฮ้ยว่าอิสราเอลเฮ้ย
49 สำคัญเลย
เฮ้ย
39เฮ้ย
59เว้ย
ฉันจะมี ผัวแก่นะคะ
เก้าเกิดพศ
39พี่น้องโอ้ย
228 27 26 25 24หัวจัก
ข้าพเจ้าเขาจักแต่ว่าปีไก่
อยู่ลังกา
<laughs> ปีลังกาพี่น้อง เขาบ่ฮู้ว่าพศใด
ไปเลยไปเลย
เพราะว่าถามแต่ละคนก็สิว่าปีไก่พี่น้อง
ตัวได้ปียังเฮ้ย
เขาปีมะโรง
ปีงู
ปีงู
เออไก่ไก่กับงูใหญ่คืออยู่นำกันได้
แล้วเต้นกับปีเสือ
อืม
ไม่งูใหญ่จังฆ่าบ้านอย่างเดียว เฮ้ยจ้อย มาแรงบ่ไปบ่ยังเขียดอ่ะ
มือวันจีน
นะ
วันป่าใหญ่
จักพี่น้อง
เสียโอกาสมากว่าสันซะ
เออสิให้โอกาสวันศิล
ไปนำการสามคนแล้วกับมัน อีเมียใหญ่กับย่ามออกย่ามออกสู้กับไปนำกันสองคน
อ่ะ ไปสองคนมันดีเลยพี่น้องอืม
บ่
บุ
อยาก้ไป
ย
ใหญ่อยู่เรือน
ดอกเลย
อืมก็แม่นแหละ
โอ้ยบ่ไปเด้อให้ไปหาให้เมียน้อยแล้วไปหามาสู่กิน เป็นเมียใหญ่บ่ได้ไปหาอยู่หากินเด้อ
เออ ไปให้เมียย่าอยู่เฮือเมียมาให้กิน
เหมาะเออคะแนนน่ะคือ
สองคน
กันแบบนี้นานรับได้บอก
รีบเลย
เออคะแนนมันนี่รับได้เฮ้ย
เลย กันแอบอยู่แอบกินเด้
รีบเลย
ถ้าไปสาม
อยากตบเลยละ
ฮะ
จะไปสามคนบ่ได้
อันนั้นที่เมียใหญ่เขาบอกเป็นใจมึงกะยา
บอกให้คลิปเดี๋ยวบอก
ทำมาพ่อน้ำยา
เออใครเขาบอกพ่อแล้วมึงอย่าเดี๋ยวมึงโดนตบ
มันยากพี่น้องหักกันลอยเอากลางคืนอืม
ลอยก็ขึ้นเลย อยู่ใช้อยู่เตียงหน้า
คันเมียใหญ่เขาพ่อแล้วมึงก็
นี่
กินได้
เสียมาแล้ว
อีเสียไม่อีเนาะ ตอนนั้นมันคือผ่าแท้ <laughs> มาปะเวอปะเวอ
เราเครื่องมาส่ง
เสียมึงมาอีกรอบติ เสียสายแดกพี่น้อง
จะเสี่ยวเจ๊ก็เราคือการพี่น้อง
อ่า
นั่น
เอาอหย่างแบบ
แล้วยังกินแรงเฮ้ยมึง
ซื้อแตงตลาด
แกง
ไปปักซองติ โอ้ ซุบซิบอะไรคะคุณน้อง
ถ้าไม่พูดเสียงดังคือความเกือกนะคะ ถ้าพูดเสียงไม่ดังคือความมันคือความลับ
คือความลับ
เข้าค่อยๆบ่
เกี่ยวอยากกล้องไป
หันไปอีกโอ้ยอีนี่
ยังไม่รู้เลยว่ะ
โอ้ยจอยมึงไป
ชอบไปนอนอ่ะ 40
ยับไปยังก่อนมึงกับเพื่อปื้มกว่าโอ้ย
มึงบ่ฮ้อนติเฮ้ย
นี่นะยับมาอืม
เฮ้ยมึงบ่ฮ้อนติ
ย่านเนี่ยหมดย่านมึงนี่
ไม่ฮ้อนค่ะ
กูสิปล่อยเจหนวดมาใส่เราโปรยเจนเกาเหลาอีกจะเถื่อ
โอ้ยเจนวลแห่งตลอดเจนวลน่ะมักสุดใจพี่น้อง
อืม แมน
มื้อน่ะมาเลย
นี่เต่าไม้ของอีเจหนวดนี่
เออ
คือมันขืนแล้ว
อันมื้อน่ะเฮ้ยมาหาคุ้ยน่ะ สามีนั่งไปแหวนน่ะจะ2 ทุ่มจะเมื่อกี้เขาแรกนำกันเลยพี่ดอกมื้อน่ะ
เอ้ย
หมากแห้ง
เอ้ย
ใส่ใหญ่
ปก
มาเมื่อไหร่ยังแม่ก็ไปหาอยู่
สามผู้เมียบ่
ปกติน่ะมา
มือหนามึงกับไปเล่นเฮยเดี๋ยวก็พาพัวไปเห็ดก่อของน้ำสวยนางกว่า
เออเธอบอกอยู่ได้
นางกำลังเห็ดของน้ำอยู่ฮะ
เธอบอกอยู่ได้ FC ก็บอกอยู่ว่าสัจจอยก็บอกคงไปท้องน้ำซอยอัน
เออ เจหนวด
เจนวลในเด้อ
ยังเป็น คือว่าเกตว่าเจลาง
บางคนเขาเจะก็สิห้องเราเจนหลังเด้
เออไปเห็นห้องน้ำแต่เจลางเนาะ
หึ
เจนหลักคันว่า บางคนสิห้องมันบาง FC ว่า
บอกใครคือเจลาง
เจนวด
เจเนาะ
เจหนวดทะแล
เจนวด
ซื้อพนักซื้อต้น
แล้วเมื่อจะซื้อบัตรเงินไปให้เราบ่มัน
บอยอีเจ้มึงเอารถใหม่ดิเนี่ย
อ๋อจอง
รถน้อง
โอ้รถเนาะ
แล้วอะไรนะ
มาปีขิดก่อนกูจะสิเว่าให้มึงฟัง
<laughs>
โอ้ยแม่เราคลิปมาแล้ว
เห็น เห็นในคลิปมาแล้ว
เออ
มึงผ่ากล้องแล้ว
พี่น้อง โพดโพพี่น้อง ถ้าก็เห็นไก่แม่น้องเท่นพี่น้อง มาอยู่อันเป็นปีเลี้ยงไก่แผ่ปะเนี่ยเลย เฮิงเกินพี่น้อง มาอยู่บ้านโน้นสูงหลายโพดเฮิงโพดพี่น้องมึงเนี่ยผู้ไก่แม่น้องเท่นนะพี่น้อง
มาอยู่เป็นปีเนาะ เลี้ยงไก่แผ่บ่อย
ป้าเฮ้ย จักแม่เฮ้ยสีเดียวบ่นี่นะ มึงเนี่ยพี่น้องสะออนไก่แม่น้องเทน ฮากับเพิ่งเห็นครั้งแรกได้พี่น้อง ฮากับมาบ้านโน้นสูงตอนค่ำๆ เบิ่งแม่น้องเทนพี่น้อง
ขายโพดโพขายก็บ่ได้ ก็จะได้ค่าบัตรเติมเงิน
เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ขายค่ะบัตรเติมเงินเพิ่นว่าหากบ่มีแม่ค้ามาซื้อพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง ไก่แม่น้องเทนพี่น้องมึงนะโห ยัวเยียยัวเยียพี่น้อง โคตรว่าเพิ่นขยัน
จ้าเต้จะกินผู้ชายพี่น้อง
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยต้องใช้แม่เดียวเนาะสีเดียวเนี่ย
ขายไก่นะ
อ่า
ลายแม่เจ๊
บ่แล้วมันจะออกสีเดียวกันเบิดนี่เฮ้ย
มื้อนี้นะกินเหล้าบ่ได้มื้อวันศีล
เกลือเข่าเสือกะละมังพุ่นน่ะ ป้าพี่น้อง เฮ้ยเกลือเศร้าแรงบ่ เป็ดน่ะบ่หลายเนาะมีแต่ไก่หลาย
โอ้ยแบบกูมันหักเนาะ ใจมาใส่วะ
เดี๋ยวมื้อหน้าเฮามาจะเอาเผือกมาให้ปลูก
เผือก
แซ่บแซ่บ นี่ปลูกใส่คลองน้ำนี่
ลายโพดโพดเลยมันนี่เลยมันหามัน
อันมื้อหน้าจะเอาเผือกมาปลูกใส่คลองนี่ งามได้เผือกนะแซ่บได้แม่น้องเทน มันบ่นะ
คนมาไม่ปลูกเฮ้ย
ฮะ
คนใหม่
ก็ทำไมนะยอม บ่มีค่ะ
ไปหาหมอ
หัวเจ๊ดำมาได้เมื่อกระเป็ดกระไก่แล้วเลย
มาสบายไปหาหมอ
จอย
เรื่องเบ้
เรื่องเบี้ยอย่างเดียว
เกี่ยวว่า
เบ็ดตัวเดียวอีก
สบายพี่น้อง
รอบสามเลยเด้อจ้า
สี่นะคะ
<laughs> เดี๋ยวตบเลย
ตัวติดตามพี่น้อง
ว่าสิไปหาอันเพื่อนน่ะไปแล้ว
นึกว่าไม่ผ่าน โฆษณาทำในข้าวค่าให้เรื่องลูกคลิปหนึ่งมือนี้
FC บอกว่าให้ซับจอยนะแต่งหน้าแต่งตาเด้อเจ๊กับเรา สีแดงงามๆ
นักจะพัวนะคะเพราะปิดผ้าเขาคน
ฉันรู้นะฉันรู้นะว่าแอบคุยอะไรกัน
แอบจีบกันพี่น้องเอา
ไม่ต้องพูด ถ้าออกสื่อวันนี้กูจบไปนะมึง
<laughs> เดี๋ยวช่องมึงโดนปิดเลย
แต่สักเป็นเหลืองเลย
พอติดเรื่องแล้วสิปิดเลยช่อง <laughs> ถ้าอะไรผ่านนะภาพได้นี่ เพราะหนากูหลบช่องกูทิมแน่
ตั้งใหม่สิ
เงินอันบัตรกูยังพอได้ได้ติ
ว่า ขาบัตรก็ท่านได้เลยพี่น้องเอ้ยจะได้โดนบล็อกก่อนเลย
เอาไปเวียนนั่นเห็นยัง
เมื่อไรได้ไปไหนพี่น้อง
มันหลัก
ย้อย
เมื่อบ่สิเมื่อนะบ่สะจ่อย
ไปนี่พี่น้อง เจอเห็นตอนตีมา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเฮาด้วยพี่น้องขอบคุญขอบคุณลวงหนาพี่
เว้นหัวจ่อยเลย
ไม่ติดตามค่ะ
น้อง
ติดตาม ผ่านช่องกับพวกแน่
หากช่องให้พวนเนี่ยสะจ่อย
เอาฝากซองให้บัวหน่อยแม่
ขั้นอยากกินนั่น
บัวอยู่ตรงไหน
ผักซาพี่น้อง สนเจกันเราพี่น้อง
เจ๊เกาเหลาเด้อจ้า
เข้า
ขอบคุณหลายๆจ้า
ไปเลยพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็สิไปแล้วพี่น้องเอาลาพาจากพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ยัง
แม่น้องเทศได้กินยังกันนะพี่น้อง
เอาเซียวเซียว
ขนมมก
ขนมมก
แต่ไปเที่ยวบัวเรื่องแล้วหนุ่มมึง
ยังไม่ได้จบมาเจ๊เกาเหลา
ที่จบแล้วค่ะ
ไปเลยพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้อง
อย่าลืมกดติดตามช่องเจ๊ของเราด้วยพี่น้องให้มันผ่านสมงไว้ๆเนาะ มันจะได้เอาตำอะไรเจ๊รวยมันจะเอากะเหลามาสู่กินกับหมูดอก
เอาก็เล้าเลยเนาะ
รอรุ่นพี่น้อง
เอาก็เล้าอันเอาก็เล้าแบบว่า
น้ำใสๆ
เอาเสื้อน้ำมาเขาเฮ้ย
น้ำใสๆ
ผักบุ้งก็มี ย่อยเอ้ยน้ำ
นัวๆเนาะ
นี่บ้าตัก
พี่น้อง อะไรพี่น้อง
พูนพูนพูน
หัวหน้าบ่
เออวันนั้น
หัวหญ้า
เอาเมื่อ
สิเมื่อละเด้อ
เออ
มาลาขีบก็เลยสิเมื่อแล้ว <laughs>
สมควร
ไปเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า